สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้ท่านใดที่รอผลงานของคุณหลิวเฉียวอี้นะคะพ่อหลอดเทพค่ะ โฆษกแล้วก็ ambassador ของแดนเทพของพวกเรานะคะ ก็เตรียมตัวเจอเขาได้ในจีน costume โบราณแนวเซียนเสียเทพนิยายนะคะ ในเรื่องไม่มีความรักครั้งไหนที่สูญเปล่าค่ะสำหรับเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมานานมากแล้วนะคะ แต่ทีนี้นางเอกของเรื่องนะคะก็คือหยวนปิงเหยียนนั่นเองก็ติดเรื่องราวของภาษีนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าโดนตรวจสอบสองครั้งก็ไม่ผ่านทั้งสองครั้งเลยค่ะ เรียกได้ว่าโดน double check เลยนะคะ ก็ทำให้คง อืมเรียกได้ว่าโอกาสในวงการบันเทิงนี่ลิบหลี่สุดๆเลยนะคะ เหมือนเป่าเทียนวันเกิดแล้วนะคะ ก็ต้องไปรออยู่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่า คงไม่ได้มาแล้วล่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าวงการบันเทิงนั้นก็ไปได้เร็วมากเลยนะคะ คือคลื่นลูกใหม่ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้ก็เลยมีการเปลี่ยนตัวนางเอกขึ้นมา แล้วก็มีการถ่ายซ่อมในฉากที่เป็นฉากนางเอกแล้วเนาะ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นคุณหูอี้เฉียนนั่นเอง ซึ่งก็มีความสวยน่ารักมากๆเช่นเดียวกันค่ะ และตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องราวหลังกระบวนการผลิตอะไรทุกอย่างก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็มีข่าวลือว่าจะ on air เร็วๆนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงเมษายนนั่นเอง ซึ่งพวกเราก็ต้องรอดูเนาะว่าจะมา on air จริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าความนิยมของคุณหลิวเฉียวอี้นะคะ พุ่งสูงขึ้นในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นผู้ที่ลงทุนแล้วก็ฝ่ายผลิตในเรื่องนี้ก็เลยตัดสินใจว่ารีบเปลี่ยนนางเอกดีกว่านะคะ จะได้รีบถ่ายซ่อมแล้วก็เอาเรื่องนี้ on air ออกมาให้ได้ เพราะว่าทีมงานก็มั่นใจมากๆว่าเออเรื่องนี้จะต้องประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ สุดท้ายก็เลือกคุณหูอี้เฉียนนะคะ มาแทนที่คุณหยวนปิงเหยียนนั่นเองค่ะ หลังจากถ่ายแล้วก็ตัดต่อใหม่แล้วนะคะ เรื่องราวเรื่องนี้ในที่สุดก็ประกาศข่าวดีออกมาว่ากำลังจะมีกำหนดการ on air เร็วๆนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ แพลตฟอร์มเจ้าภาพเป็น Mango ที วี ค่ะ ซึ่งขึ้นบอร์ดไว้นะคะว่าจะ on air เดือนเมษายนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับแฟนๆนะคะของคุณหลิวเฉียวอี้ด้วยนะคะ ที่แบบรอคอยมาเป็นเวลานานนะคะสำหรับเรื่องนี้เคาะมาทั้งหมดแล้วจะมี สามสิบแปด ตอนด้วยกันนะคะ ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันเนี่ยแหละค่ะของคุณซูเคอร์นะคะสำหรับเรื่องนี้นิยายต้นฉบับแอดหวานเล่าไว้จนจบแล้วไฮไลท์สนุกมากเลยนะคะ จนจบสมบูรณ์ในเรื่องราวของไฮไลท์ในตอนพิเศษอะไรเงี้ยเก็บหมดให้เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆสามารถจะไปฟังกันได้ที่ช่องลำนำรักนักเขียน Novel Lover นะคะ เรื่องราวก็ดำเนินไปนะคะ เกี่ยวกับโอ้ความรักที่ต้องผ่านด่านเคาะของท่านเทียนจินนะคะ ตี้จินในแดนสวรรค์นั่นแหละค่ะ กับภูตบุปผานะคะ ภูตบุปผานี่ก็คือจะต้องเอ่อมีการบ่มเพาะก่อนเนาะต้องเดินมาในทางเซียนให้ได้ถึงจะขึ้นสวรรค์ได้ นางเอกของพวกเราก็มีหลายอารมณ์ค่ะ ในช่วงแรกก็เอออยากจะ แต่งงานกับพระเอก ซึ่งมีฐานะใหญ่โตบนแดนสวรรค์นะคะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะพยายามเออเป็นเซียน <laughs> เป็นเซียนเป็นอะไรขึ้นสวรรค์ให้ได้ แต่แล้วในที่สุดก็แบบเออมันผ่านด่านเคราะห์เยอะ แล้วก็คนที่นางรัก รวมทั้งคือคนที่ดีกับนางอ่ะก็ตายเสียชีวิตอะไรเพราะนางไปเยอะนางก็เลยรู้สึกว่าไม่ไปแล้วเว้ยไม่ขึ้นสวรรค์แล้วเออมีบางจุดที่แบบจะไปเป็นมารด้วยซ้ำไปนะคะ เรื่องนี้ก็จะมีด่านเคราะห์แต่ว่าจบดี happy มากๆในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็มีความหวังว่าในส่วนของละครก็คงจะไม่ได้จบแหกอะไรจากในนิยายต้นฉบับไปนะคะพระเอกของพวกเราในช่วงแรกนะคะ เริ่มต้นเรื่องมาเขายังไม่ได้เป็นแบบเง็กเซียนฮ่องเต้อะไรนะ เขาเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งเป็นเหมือนกับท่าน จงเทียนอะไรประมาณนี้อายุพันกว่าปี ซึ่งก็ดูแลเหล่าบรรดา ผู้ดอกไม้สวรรค์อะไรเงี้ยทั้งหมดเลยนะคะ ก็ดูแลแล้วก็เป็นว่าที่แล้วกัน ถือว่าเป็นว่าที่ตัวเต็งนะคะของผู้ที่จะได้ขึ้นเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนจบ happy มากๆ เพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะฝ่าด่านเคราะห์มาเยอะแยะก็ตามนะคะสำหรับคุณหลิวเฉียอี้กับคุณหยวนปิงเหยียนนั้นจริงๆแล้วพวกเขามีความสนิทสนมกันนะ เพราะว่าทีมที่เขาเรียกว่าเอเจนซี่อะค่ะ เคยอยู่ในเอเจนซี่เดียวกันมาก่อนเนาะร่วมงานกันมาก่อนก่อนที่หยวนปิงเหยียนจะแยกตัวออกไปนะคะ แต่แล้วเออมันก็อย่างนี้แหละ <laughs> มันผ่านไปแล้ว แต่ก็มาเจอหูอี้เฉียนนะคะ ซึ่งคู่นี้เจอกันเป็นครั้งแรกในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเคมีพวกเราก็รอดูแล้วกัน คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ เพราะว่าทั้งคู่ก็มีทักษะการแสดงที่ดีอยู่แล้วนะคะ โดยรวมแล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะ ทุกคนหลายๆท่านก็ยังคงรอคอยอยู่ และตอนนี้ขึ้นป้ายบน Mango ที วี เรียบร้อยแล้วนะคะ Mango ค่ะ Mango ก็ต้องรอค่ายที่ไทยเนาะ ค่ายไหนเอ่ยจะพากย์ไทยให้พวกเราได้ฟังกันสบายๆในรุ่นในรุ่นคุณน้าปะคุณน้าคุณป้าคุณตาคุณยายขึ้นไปส่วนใหญ่แล้วก็เออพากย์ไทยมาหรือยังนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ on air ตอนที่หนึ่งนะคะ <laughs> ก็ถ้าจะถามว่ามาหรือยังก็น่าจะถามได้ที่ ไอ ชี อี ใช่ไหมส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ดีเนาะเดี๋ยวนี้ออกมาพร้อมพากย์ไทยด้วย เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทาง Mango ที วี นะคะ ก็จะมีซับไทยดีๆมาให้พวกเราดูในช่วงที่รอพากย์ไทยด้วย แล้วก็ค่ายไหนเนาะค่ายไหนในเมืองไทยที่จะจะซื้อลิขสิทธิ์เรื่องนี้มาพากย์ไทยก็จะดีมากเลยนะคะสำหรับคุณหูอี้เฉียนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นดารามาหลายปีแล้วนะ เป็นระดับนางเอกเลยนะคะ แล้วก็เล่นสลับไปสลับมาเป็นนางรองได้บ้างนะคะ ก็ถือได้ว่าบทมีความเด่น แล้วก็ฝีมือการแสดงตากลมโตหน้าตาน่ารักนะสำหรับหูอี้เฉียนนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่งชุดจีนโบราณ แล้วก็มีความสวยงามในยุคโบราณอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะเธอนั้นเคยเล่นเซียนเซียมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องจังหวะของเซียนเซีย แล้วก็ฉากที่เป็นดราม่าเธอก็เล่นได้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราได้ชมกันค่ะสำหรับหูอี้เฉียนแล้วก็หลิวเฉียอี้นะคะ ก็รอเรื่องนี้กัน แล้วก็เรื่องนี้จะ on air ในช่วงเมษายนนะคะ เน้นอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้แล้วนะคะ ในเรื่องนี้ยังมีคุณอ้าวลุยเผิงนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นพระเอกเรียบร้อยไปแล้ว ยังมาเล่นเป็นพระรองอยู่ในเรื่องนี้ด้วย มีคุณฉิวเฉียวนัวด้วย มีคุณ หยางหลินนะคะ ก็หลายๆคนอ่ะเพื่อนๆก็ค่ายของคุณหลิวเฉียอี้มีผู้ชายหล่อๆเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็เอามาลงเรื่องนี้เยอะอยู่หลายคนเลยละค่ะด้วยความที่ละครในเวอร์ชั่นแรกที่เป็นคุณหยวนปิงเหยียนนั้นถ่ายทำเสร็จมาหลายปีแล้วไงเพื่อนๆ ดังนั้นบางท่านนะคะ ดารารุ่นใหม่ๆที่มาเล่นเป็นดาราสมทบดาราสนับสนุนอยู่ในเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้มันผ่านไปสองปีแล้วอะไรแล้ว เขาก็ไปรับบทเป็นพระเอกอะไรกันไปหมดแล้ว อย่างคุณอ่าวรุ่ยเผิงนะคะ ของพวกเราก็เป็นพระเอกมาเรื่อยๆแล้วในตอนนี้นะคะ ตาหวานหน้าหวานมากๆเลยล่ะค่ะก็ณจุดนี้นะคะมารับบทเด่นเช่นเดียวกันก็เป็นพระรองพระรอง <laughs> พระเอกต้องให้หลิวเฉียวอี้ไปก่อนนะคะ ให้เฮียไปก่อนนะคะเอาละค่ะ พวกเราก็รอละกันว่าจะเคาะมาวันที่เท่าไหร่ของเดือนเมษายนนะคะ ก็เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดึงดูดผู้ชมได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะ พวกเรารอดูแล้วกันนะคะ ว่าจะประสบความสำเร็จอะไรยังไงหรือเปล่า แล้วก็บทละครจะแบบว่าเออถูกเขียนมาให้มีความน่าตื่นเต้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแนวเซียนเซียเนี่ยถ้าไม่ตื่นเต้นถ้าไม่ฮุกถ้า ซี จี ไม่เลิศมันจะยากอยู่นะเพื่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวหลับนะเอาจริงซึ่งเราได้เห็นตัวอย่างนะคะมาแล้วมากมายจากตอนที่เราดูแนวเซียนเซียด้วยกันเนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ ท่านใดรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างเอ่ยนะคะ ยกมือบอกแอดวานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้มานัดหมายกันว่าเราจะดูเรื่องนี้เป็นเพื่อนกันนะคะแอดวานก็ง่ายๆค่ะดูเพราะว่าเฮียหลิวเฉียวอี้ก่อนเลยนะคะอันดับแรก <laughs> แล้วก็ส่วนนวนิยายต้นฉบับก็คือด้วยความที่มันจบดีเนาะ happy มากๆเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นอะไรที่คาดหวังเช่นเดียวกันขอให้จบแบบ happy happy นะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ